หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวตาเป็นหมู่บ้าน ครูยงนายับมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักฆ่านาทลายแมงสาบ โกรนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์มาป่าเขารักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้า
ตัดภาพมาที่บ้านของนักข่าว ไอคนที่ทำลายโลกเนี่ยมันชื่ออะไรกันแน่เนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้จะโหดกับเราด้วยซ้ำนะ เรานี่โหดกว่ามันเยอะเยอะแยะ
เสื้อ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 
มาอีกทีนะ มาสู้เลยดีกว่า
ว้า มาเลยสิ
ถ้าจะใช้เอาจริงก็ได้มาสิ
ไฟเอ๋อจงลุก
แค่นี้เองเฮ้ย
อะเฮือ เฮีย
อะคือ
แล้วมาเก่งนี่
อากะเลซาซึซึซึ
เออ
แค่นี้เองงั้นเหรอ เรานี่มันเท่จริงๆเลยนี่หว่า
เฮีย
อะฮือ
กระจอก กำลังเสริมมางั้นเหรอ ถั่วต้ม ถั่วต้มถั่วต้ม งั้นก็เข้ามา เย้ ซะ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 ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วตรงนี้แล้วทีนี้ เสื้อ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 ตามไปเลยเสื้อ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  เสื้อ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 
ฉันมาทำอะไร ที่นี่ แล้วจากนั้นอีกสามคนที่มากำลังเสริมก็รีบตามมันไป เฮ้ยยอ มันไปไหนแล้วมันเนี่ยไอ้ไอ้ทั้งสามตัวกำลังเสริมกับไอ้ตัวนั้นน่ะทำลายโลก ฮะนั่นมัน โปรดติดตามตอนต่อไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไป ถึงคลิปสั้นจะสั้นแต่ อี พี ต่อไปยาวแน่นอนครับ